สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับเสื้อแฟชั่นผ้าขาวคุณผู้หญิงนะคะตากล้องขยับเข้ามาค่ะเป็นงานนะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ Lot เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพัน บาทค่ะคุณลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะสี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการ ยี่สิบห้า บาทค่ะ อ่ะโปรดีๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าโปรเดือนกรกฎาคมนะคะลูกค้าจ๋าโปรดีๆนะคะโปรราคาพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคจากปกติราคา
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทเราว่าคุ้มไม่ขายค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอาไปเลยในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เอาไปไป ห้าพันห้าร้อย บาท ลดเลยทันทีค่ะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ จากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะคุณลูกค้าจ่ายยี่สิบห้า บาทลดเหลือ ยี่สิบ บาทเกรด เอ เยอะๆค่ะ
คุ้มมากค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นดีๆสำหรับสมาชิกบัคเราค่ะ คืนกำไรไปเลยค่ะ ต่อกระสอบนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปเลย ซี เอฟ ได้เลยค่ะ ลูกค้าจากกระสอบนี้ลดเหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับสมาชิกบัคเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมาแขนยาวมีมาทรงครอบมีมาลูกไม้มีมาค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นผ้าขาวขาวจั๊วขาวออร่าขาวครีมขาวนวลขาวไข่ไข่ขาวโอโม่ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆมีทุกรายการขาวๆรวมอยู่ในนี้เป็นเสื้อแฟชั่นผ้าขาวเชื่อได้เลยค่ะเทศกาลใกล้เข้ามาแล้ว
มีค่ะ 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 ใช่ค่ะ เข้าพรรษา
เข้าพรรษานะลูกค้าจ๋าใกล้เข้ามาแล้วช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
กินเจก็ได้ได้หมดค่ะคุณลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้เป็นงานเมกาก็จริงแต่ฐานผลิตทั่วโลกนะคะแบรนด์ที่เราเจอก็จะเป็น
ได้ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็เป็นของซาร่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจะมีค่ะมาอยู่ในนี้เหรอเชิ้ตมีมาค่ะ เป็นขอบมีมาค่ะลายฉลุลูกไม้มีมาอยู่ในนี้คุ้มๆยั่วๆเลยสำหรับลูกค้าที่ขายแฟชั่นคุณผู้หญิงอยู่แล้วต้องมีหมวดนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าพี่สิงห์
อ่ะ
อย่ารอช้าค่ะ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคจ่ายยอดเพียง
ห้าพันห้าร้อยบาท
ห้าพันห้า ร้อยบาท ลดเลยนะคุณลูกค้าจ๋าลดเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกแต่อยากได้ในราคา
ห้าร้อยบาท
ห้าพันห้าร้อย บาทก็ไม่ยากค่ะคุณลูกค้าจะเอาง่ายๆ
ค่ะ ยังไงคะ
สี่กระสอบค่ะ
ค่ะ
ซื้อสี่กระสอบค่ะคุณลูกค้าจะซื้อสี่กระสอบได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคด้วยแล้วก็ได้ส่วนลดด้วยค่ะคุณลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะ
ใช่ค่ะ คุ้มๆยั่วๆเลย เป็นสมาชิกบัคหนึ่งกระสอบลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท จาก เจ็ดพัน บาท ลดเหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้ายังไม่เป็นสมาชิกค่ะ ลูกค้าจ๋าอยากได้หมวดนี้หมวดเดียว ซื้อไปเลยค่ะ สี่กระสอบในราคา ส หมื่นสองพัน บาทนะคะ ลูกค้าจะได้ในราคาโปรโมชั่นด้วย ได้ลดไปเลย หกพัน บาทนะคะ
ใช่ ค่ะคุณลูกค้าจ๋าขาวจั๊วเป็นแขนยาวแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นแขนสั้นแขนกุดก็ดีสายลุ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ยังได้โปรดีๆบริษัทบัคใจดีค่ะคุณลูกค้าจ๋าโปรดีๆนะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสมาชิกเรามีทุกเดือนผลัดเปลี่ยนกันไปค่ะแต่ว่าเดือนนี้เรามีเป็นราคาพิเศษเก้ารายการสอง
ว้าสวย ค่ะ ได้ ค่ะ
สี่ หก แปด สิบ สิบรายการ
ค่ะ
สิบรายการค่ะคุณลูกค้าจ๋าสามารถเลือกซื้อได้นะคะตั้งแต่แฟชั่นผ้าขาวเสื้อยืดผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะหรือว่าจะเป็นเอี้ยมยีนยาวกางเกงกีฬาขาสั้นหรือจะเป็นเดทรวมผ้ากางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงหรือจะเป็นเสื้อเชิ้ตกระดุมมุกคุณผู้หญิงกางเกงยีนรีวายคุณผู้หญิงหรือจะเป็นเสื้อแฟชั่นไซส์ใหญ่คุณผู้หญิงแล้วก็เป็นเด็กบางรวมคุณลูกค้าจ๋าโปรดีๆสิบรายการโปรสุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าไม่ได้เล่นรายการผู้ใหญ่เสื้อขาวรายการนี้เรามีเป็นรายการอื่นๆอีกเก้ารายการสามารถเลือกซื้อได้แต่ตอนนี้เอาแฟชั่นผ้าขาวไปก่อนค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ไปค่ะ
ลูกค้าจ๋าห้าอะจ่ายยอด ห้าพันห้าร้อยบาทพอนะคะ
ห้าร้อยบาท ใช่ค่ะเป็นเป็นแฟชั่นด้วย
เอาแบรนด์ขึ้นลายแท้
ลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยค่ะ สวยๆยั่วๆเลย วัยรุ่นวัยทำงานใส่ได้ กลุ่มแม่บ้านใส่ได้อยู่ในนี้ค่ะ นักเรียนนักศึกษาบางตัวเป็นเชิ้ตสามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้าจ๋าอาสับ
อ่ะเอช แอนด์เอ็ม อีกสักตัวค่ะ
สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะเรื่องไซส์ก็สตาร์ตตั้งแต่ไซส์
ได้ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์คนไทยบ้านเราทั่วๆไปค่ะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นแขนยาวก็ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าส่วนมากจะเน้นเป็นเนื้อผ้าฝ้ายประมาณ
ปั๊บ มาอีกแล้วค่ะ เอชแอนด์ เอ็มค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นทรงคล้ายๆผ้าป่านแบบนี้มีติดมา
มีค่ะ
เน้นขาวไม่มีสีอื่นปนแต่ว่าขาวบางตัวของเขาจะเป็นลายปักอาจจะมีเป็นสกรีนคล้ายๆกับปักสีดำเนาะ
ค่ะ แก็บ ใช่ค่ะ
อาจจะมีติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่หลักๆเป็นเสื้อแฟชั่นผ้าขาว
ผ้าขาวแล้วค่ะ
เสื้อแฟชั่นแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันค่ะบางท่านอาจจะเน้นเป็นเชิ้ตบางท่านอาจจะเน้นเป็นแบบว่าคอวีคอปกนะหรือว่าจะเป็นแขนสั้นแขนกุดเป็นทรงครอบนะคะหรือว่าจะเป็นขาวแบบนี้อุ้ยน่ารักแต่แต่เจ้า
ค่ะ ป้ายห้อยค่ะ ค่ะ น่ารักเลยน่ารักเลย
อุ้ยน่ารักจริง น่ารักมาก
เป็นปีกผีเสื้อไหมคะ เขาเรียกปีกผีเสื้อไหม
อันนี้คล้ายๆผ้าป่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้คล้ายๆผ้าป่านด้วยน่ารักจริงค่ะต้นทุนยี่สิบห้าไม่ได้ขายขายยี่สิบบาทพอขายยี่สิบบาทพอเอาไปเลยคุณภาพเกรดเอคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าต้นทุนยี่สิบบาทเราไม่ได้ขายเป็นชิ้นไม่ได้ขายเป็นตัวเราขายยกขายเหมานะให้เน้นย้ำที่คุณภาพเกรดเอนะคะ
ยี่สิบบาท เอา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตามที่พี่แอลพูดหมดเลยค่ะ ลูกค้าจะให้พี่แอลพูดคนเดียววันนี้
ใช่ ค่ะสวยเลยอ่ะ สวยเลยใหม่เลยสะอาดเลยคุณภาพเกรด
ค่ะ
A เลยนะคะเหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ซี เอฟ ได้เลยรับเป็นกระสอบนี้ได้สายรุ่นเองสายเปิดเองรับเป็นกระสอบใหม่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดไหนๆนะคะอ่าเป็นกระสอบไหนนะคะลูกค้าจ๋าก็ยังราคา ห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับสมาชิกบัคเรานะคะ
ใช่ค่ะคือคุ้มมาก
คุ้มจริง
สุดคุ้มเลยเจอ
อุ้ยอันนี้สวย
เจอแบรนด์เยอะอยู่นะ
แบรนด์เยอะค่ะ
ที่เจอเป็น เอช แอนด์ เอ็มเป็น Zara นะคะเป็น
มิ้นก็เจอเหมือนกันค่ะ โอนาวีค่ะ
แล้วก็เป็นของอ่าบานาน่า
แก๊ปค่ะ ค่ะ
นะคะไปต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์ค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Zara นะคะ
ใช่ค่ะอุ๊ยอันนี้ก็เป็นแฟชั่นมาอีกแล้วค่ะ
ลืมไปเลยค่ะมิ้นค่ะแล้วก็เจอแบรนด์อะไรอีกแบรนด์หนึ่งนะ
ล้อของมิ้น
แล้วก็อะไรอีกค่ะ
แล้วก็
อุ้ยเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
เยอะอยู่นะแต่ว่าบาง
หลากหลายแบรนด์เลย
บางตัวเราอาจจะไม่ได้โชว์ให้ดูนะ เอชแอนด์
ค่ะ
เอ็ม เราก็เจอนะ
เจอค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าแบรนด์หลากหลายหลากสไตล์นะลูกค้าจ๋า เอฟ ก่อนได้ก่อนนะคะโปรดีๆ
มิเชลค่ะ
อ่ะโปรบอกว่าโปรเดือนนี้ก็จริงนะคุณลูกค้าจ๋าแต่อย่าไปซื้อวันที่สุดท้ายสิ้นเดือนนะ
ค่ะ
อย่าไปซื้อสามสิบนะ
ค่ะโอ้ซาร่า
เพราะว่าบางรายการของเราค่ะคุณลูกค้าจ๋าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยหรือไปรอซื้อเดือนหน้าก็เป็นอีกราคาปกตินะคะลูกค้าจ๋าแนะนำให้ซื้อเก็บซื้อตุนซื้อสต็อกไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ โอนาวีค่ะ ใช่ค่ะป้าดแบรนด์รัวเลยค่ะพี่แอลค่ะโอนาวีซาร่านะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีค่ะมาเลยอาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะของเขาก็มีมาค่ะลูกค้าจ๋าแต่แนะนำสุดคุ้มมากๆหมวดนี้นะคะลดไปเลยทันทีต่อกระสอบ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเอาห้าพัน
ลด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 
ลดไปเลยทันทีต่อกระสอบ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
เออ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 จะจะจะเอาลดหรือจะจะเอาเหลือเอาลดนะ
เอาลด
ถ้าลดค่ะลูกค้าจะถ้าลดนะจะลดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าเหลือค่ะ
ค่ะ ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อย บาทเจ้า
ตอนนี้
จะ
มาพร้อมกันหมดเลย
เออเจ้าดีๆร่วมบ่ได้ร่วมบ่ได้ร่วมบ่ได้จะลดเลยหาปัญหาบ่ได้
ไอช็อตค่ะ
เอาง่ายๆกระสอบนี้ เจ็ดพัน ไม่ได้ขายขายเพียง
ไม่ขายค่ะ ห้าพันห้าร้อยบาท
ห้าพันห้าร้อย บาทขอใส่ลุ้นเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะป้าดเชิ้ตค่ะ
อุ๊ยสวยเนอะ
สวยนะแต่ง
ลูกค้าเบาบางมาก
ค่ะ
แล้วเป็นแบรนด์ด้วยตัวเนี้ย
ค่ะ
ไม่สะอาดเลยเนาะแต่ว่าผ้าขาวเป็นเนื้อผ้าที่ทำความสะอาดที่ได้ง่ายค่ะคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าสามารถเข้า
ค่ะ ในกล้องเห็น
Google ดูได้นะเขาจะมีวิธีกำจัดแบบว่า
ภาพเหลือง
คราบเหลืองตรงคอคราบจักระแล้เหลืองคราบสนิมอันนี้
ค่ะ ค่ะ
มันมีน้ำยาแบบทำความสะอาดนะ
ใช
ลูกค้าจะล่องไปทำดูนะคะหรือว่าจะไปต้มก็ได้มันจะมีน้ำยาผสมอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ้าขาวเป็นเนื้อผ้าที่ทำความสะอาดง่ายอันดับหนึ่งเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าสิทำความสะอาดง่ายจังนี้มันเปื้อนง่ายเปื้อนง่ายก็ซักง่ายเปื้อนง่ายก็ทำความสะอาดง่ายค่ะก็ลูกค้าจ๋าสามารถเข้า
ค่ะ
Google ได้นะคะสำหรับน้ำยาอาขจัดคราบนะคะป้าดอันนี้ลูกไม้ด้านหลัง
อุ๊ยของหนูก็เป็นลูกไม้
ดูค่ะสวยเลยต้นทุน
ยี่สิบบาทค่ะ
ต้นทุนเหลือ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทต้นทุนเหลือยี่สิบบาทยี่สิบบาทไซส์ประมาณไซส์คนไทยไซส์กลุ่มแม่บ้านไซส์
ยี่สิบบาท
M ไซส์ L ค่ะคนลูกค้าจ๋าอาจจะมี เอ็กซ์แอล
Forever
มาบ้างอาจจะมีไซส์ S มาบ้างแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบแต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ เอฟ ด่วนๆจ้า
ค่ะ
เอฟ ได้เลยค่ะ เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคอยู่แล้ว
ค่ะ
เอฟ ได้เลยเชื่อได้เลยค่ะ คุ้มแน่นอน
คุ้มมาก
ต้นทุน ยี่สิบ บาทนะ ขายตัวละ แปดสิบ ก็ยังได้
ได้ค่ะ
อันไหนที่เป็นแบรนด์บานาน่าแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม
โอนาวี
แบรนด์โอนาวีแบรนด์
ค่ะ
อาซาร่า
บอลเลเวอร์ค่ะ
อาแบรนด์ Forever
ค่ะ แก๊ปค่ะ
คัดแยกออกมาทำราคาได้ แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์ซีเรียสเรื่องแฟชั่น
ค่ะ
อันไหนที่เป็นแฟชั่นสวยๆก็สามารถคัดแยกทำราคาได้เหมือนกันแต่ทางนี้ทางนั้นคุณลูกค้าจ๋าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดคุณลูกค้าอีกทีนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ายิ่งมีหน้าร้านอยู่แล้วเสริมไปเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าด้วยอาชีพออนไลน์นะคะ ขายออนไลน์ได้นะคะ สามารถทำราคาที่แตกต่างกันได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ อันนี้เราก็ประมาณการนะคะ เรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะ เป็นเสื้อแฟชั่นผ้าขาวคุณผู้หญิง ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส เอ Lot เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพัน บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ คุณลูกค้าจากประมาณการ ยี่สิบห้า บาทค่ะ โปรดีๆ มีที่นี่ทีเดียว โปรดีๆ มีที่นี่ทีเดียว โปรดีๆ มีที่บริษัทบัคที่นี่ทีเดียวค่ะ คุณลูกค้าจับโปรคืนกำไรให้คุณลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัค
สาระ
เจ็ดพัน ไม่ได้ขายเอาไป ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ลดเลยทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง ยี่สิบห้า บาท ลดเหลือ ยี่สิบ บาท สามบาท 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 เจ็ด เอ เยอะๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ แต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ